สวัสดีครับนักเรียน วันนี้ครูณัฐวุฒินะครับ จะมาสอนวิชา ศิลปะ ระดับชั้นม.3 นะครับ เรื่องงานประติมากรรม หรือภาษาอังกฤษนะครับ sculpture นะครับ วันนี้ครูก็จะมา สอนเกี่ยวกับ ความเป็นมาของ งานประติมากรรม หรือที่เราเรียกว่า งานปั้นนะครับนักเรียนอาจจะคุ้น เคยกับ คำว่างานปั้นนะครับ ปั้นดินน้ำมัน ปั้นดิน ประมาณนี้นะครับ ที่นักเรียน เคยได้ทดลองมาสมัย ตอนประถมนะครับ ตอนเรียนประถม นะครับ งานประติมากรรม ของระดับชั้นม.3 นะครับ เราก็จะเรียนเกี่ยวกับ ลักษณะของมันนะครับ ว่ามันมีกี่ประเภทนะครับ แล้วก็ วัสดุที่ใช้ นะครับ และ นำไปใช้อย่างไรในชีวิตประจำวันนะครับ วันนี้ครูก็จะสอน อยู่ในหัวข้อ ประมาณ 3 หัวข้อนะครับ งั้นพร้อมกันแล้วเราก็ เริ่มกันเลยนะครับ งานประติมากรรมนะครับ นักเรียนอาจจะ ยังไม่เข้าใจความหมาย ยังไม่รู้ความหมายนะครับ ว่ามันหมายถึงอะไร เรารู้แต่ว่าเนี่ย ชิ้นแบบนี้เขาเรียกว่างานปั้น หรืองานประติมากรรมนะถ้าเป็นทางการหน่อยเราก็จะเรียกว่า งานประติมากรรมนะครับ แต่ว่าถ้าเราพูดกันทั่วไปภาษาบ้านๆก็เรียกว่างานปั้น หรือ การแกะสลัก นะครับเราเรียกแบบเฉพาะเจาะจงเข้าไปเลย นะครับ งานปั้น หรืองานประติมากรรมเนี่ย เราจะสังเกต หรือมีข้อ ลักษณะของมันเลย นะครับเราเรียกว่า งานรูปทรง3มิตินะครับ งานรูปทรง3มิติอย่างไรนะครับ ก็คือ มันต้องมีความกว้างนะครับ และความยาว และความหนา นะครับ ที่สำคัญเลยคือต้องมีความหนา นะครับเห็นไหมครบ3มิตินะครับ มิติที่1ก็คือความกว้าง ความยาว นะจะยาวหรือสูงก็ได้นะครับนะความกว้างความยาว และหนา นะครับ ความหนาเนี่ยทำให้มัน เป็นรูปทรง3มิตินะครับถ้า2มิติจะมีแค่ความกว้างกับความยาว นะก็จะคือเป็นเหมือนเป็นการ์ตูนเป็นภาพแบนๆนะครับ นั่นนะอันนั้นคือเรียกว่า2มิติแต่ถ้ามี3มิติเมื่อไหร่จะเรียกว่า เป็นงานถือว่าเป็นงานประติมากรรมได้นะครับ ยกตัวอย่างอย่างเช่นลูกบอล นะครับ ลูกบอล กล่องนะครับ กล่องต่างๆที่เราใช้ใส่ของ โต๊ะเก้าอี้เนี่ยเป็นรูปทรง3มิติทั้งนั้นนะครับ2มิติก็จะมีเป็นพวกรูปวาดภาพวาดนะครับที่ติดกับฝาผนัง นะครับคือจับไปแล้วเรียบนะครับไม่มีการนูนออกมานะ อันนั้นเขาเรียกว่ารูปทรง2มิติ นะครับ แต่ว่าวันนี้ครู มี คำถามเล็กน้อยนะครับ ในตอนเริ่มก็คือถ้าเป็นงานประติมากรรมที่เกี่ยวกับศาสนาเช่นพระ รูปปั้นพระพุทธรูปนะครับ เราจะไม่ใช้ตอเต่าเราจะสังเกตดูด้านล่างตรงนี้นะครับ เราเรียกว่างานประติมากรรม เห็นไหมความแตกต่างก็คือ ปอปลา เราใช้ปอปลาตัวเดียวแล้วก็เป็นตอปะตักสระอินะครับแต่ถ้าเราเป็นงานปั้นทั่วไป เราจะใช้ คำว่าปรออะปะ แล้วก็ตอเต่าสระอินะครับ แต่ถ้าเป็นงานเกี่ยวกับพระพุทธรูปปุ๊บ จะใช้เขียนแบบนี้จะเขียนแบบลักษณะนี้นะครับ แต่ครูมีคำถามนะครับว่า อย่าง รูปสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรูปปั้น พระมหากษัตริย์ต่างๆเนี่ยเราจะใช้คำไหน นะจะใช้แบบ ประติมากรรมแบบปกติหรือเปล่าหรือว่าเป็นประติมากรรมแบบที่ใช้แบบพระพุทธรูปที่เขียน แบบพระพุทธรูปแบบตรงนี้นะครับ ใช้ตอเต่าหรือว่าตอประตักนะอันนี้นักเรียนลองไปหาคำตอบ ดูนะครับว่าในอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันจะมีไหมจะมีบอกเราไหมนะครับ นะว่าความแตกต่างระหว่างถ้าเป็นรูปของ ในหลวงรัชกาลต่างๆนะหรือพระมหากษัตริย์ นะองค์ต่างๆแบบเช่น พระเจ้าตากสินนะครับ พระเจ้าสมัยอยุธยาต่างๆจะใช้ถ้าเป็นรูปปั้นแล้วเขาจะเขียนอย่างไง นะครับลองไปหาคำตอบดู นะต่อไปครับมาดู ประเภทกันบ้าง ประเภทของ งานประติมากรรมนะครับมี3ลักษณะใหญ่ๆเลยนะครับ นะอันแรกเลย งานประติมากรรมนูนต่ำนักเรียนจะ สังเกตยังไงก็คือ ส่วนใหญ่แล้วงานประติมากรรมนูนต่ำเราจะใช้กับ ภาพที่อยู่กับฝาผนัง โบสถ์เช่นผนังโบสถ์ผนังถ้ำนะครับ นะจะมีความนูนออกมาเพียงเล็กน้อยนะครับ ไม่ถึงครึ่งหนึ่งของตัวงานประติมากรรมนะครับ ยกตัวอย่างเช่นเหรียญบาทเหรียญ5นักเรียนลองดูเห็นไหม ความนูนมันจะมีนิดเดียว นะ ซึ่ง เวลาเรา ทำงานนูนต่ำเนี่ยค่อนข้างจะ ยากนะครับ ยากเหมือนกันในการที่จะทำให้ดูเหมือนมันต้องมีมิติ นะต้องมีความดูแล้ว ลึกแต่ว่านูนมากไม่ได้นะนูนมากไม่ได้นะครับถ้าใครตั้งใจที่จะทำเป็นนูนต่ำนะครับก็คือต้องค่อนข้างเก่งในเรื่องของ เรียกว่าเส้นนำสายตานะ ในการแบบมุมเฉียงต่างๆเนี่ยมันจะต้องทำให้ดูเหมือนลึกจริงแต่ว่าต้องไม่นูนนะครับนะทำให้นูนเพียงเล็กน้อยนะนักเรียนลองสังเกตดูใกล้ตัวเราก็คือมีเหรียญบาทเหรียญเงินต่างๆเนี่ยหรือก็ เหรียญพระนะ เหรียญพระพระผงพระโลหะเนี่ยนะ นักเรียนลองจับดูแล้วจะรู้สึกว่ามันก็นูนนิดเดียวนะแต่เราดูก็ยังดูมีมิตินะครับ นะแต่มาพอมาด้านข้อ2นะครับ ประติมากรรมนูนสูงอันนี้คือทำค่อนข้างง่ายแล้ว นะ นักเรียนนึกถึงผลส้มนะ ประติมากรรมนูนสูงมันนูนขึ้นมาประมาณไหนก็คือครึ่งหนึ่งของลูกส้มอ่ะ ที่มันนูนออกมาจากผนัง อีกครึ่งหลังก็คือจะจมหายไปในผนังพื้นนะครับ นะ อันนี้ก็ทำค่อนข้างง่ายเพราะว่ามันค่อนข้างทำนูนเท่าไหร่ก็ได้ นะ การทำประติมากรรมนูนสูงเนี่ย นะบางส่วนบางมืออาจจะยื่นหลุดออกมาเลยก็ได้ยื่นออกมาเลยก็ได้นะครับแต่ตัวเนี่ยยังไงก็ต้องจมอยู่กับผนังที่เราปั้นขึ้นมานะครับ ไม่สามารถ หลุดออกมาทั้งหมดได้นะครับอย่างน้อยต้องมีส่วนหนึ่งที่จะต้องติดกับด้านผนัง นะครับก็คือทำ หรือแกะก็ได้แกะ เดี๋ยวในสไลด์ต่อไปจะมีการ ตัวอย่างให้ดูนะครับ ต่อมาครับ งานประติมากรรมลอยตัว นะครับ งานประติมากรรมลอยตัวคืออะไรนักเรียนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยมันลอยขึ้นได้ รูปปั้นลอยได้หรือเปล่าไม่ใช่นะครับอันนี้เป็นภาษาเรียกเฉยๆนะครับว่า ให้เข้าใจแบบเป็นทางการว่า ลอยตัวก็คือสามารถมองได้เห็น รอบด้านเลยนะ อาจจะได้ทั้ง4ด้านเลยนะครับ หรือ5ด้าน ได้หมดก็คือด้านหน้าด้านหลัง เห็นได้ทั้งด้านข้างด้านซ้ายด้านขวา ถ้าอยู่ที่สูงก็สามารถเห็นบนด้านบนได้อีกนะครับ นะถ้าเราแบบว่าเราอยู่บนตึกเรามองลงมาอ้าวเราเห็นด้านบนของงานประติมากรรม ได้ด้วยนะครับคือสามารถอาจจะมองเห็นได้ถึง 5-6 ด้านเลยบางที บางชิ้นอาจจะลอดใต้งานประติมากรรมเข้าไปดูได้ก็มีนะครับ นะ งานประติมากรรมลอยตัวเนี่ยหมายถึงว่ารูปปั้นที่สามารถมองได้หลายๆด้านนะครับ อย่างนูนสูงเนี่ยก็มองได้แค่ด้านข้างนิดๆหน่อยๆนะครับด้านซ้ายด้านขวากับด้านหน้าแค่3ด้าน เราไม่สามารถจะมองทะลุไปหันเข้าไปดูด้านหลัง ของผนังได้นะครับนูนต่ำนี่ก็เหมือนกันนูนต่ำน่าจะเห็นได้ประมาณด้านหน้าอย่างเดียวด้านข้างก็คือไม่ต่างกับด้านหน้านะนูนต่ำนะครับมาดูตัวอย่างที่ชัดเจนขึ้นนะครับ นะงานนูนต่ำนี่ นะมาดูของต่างประเทศก่อน อันนี้คือ ในยุคไหนนะครับ อียิปต์ใช่ไหมฮะนี่ถ้าเราเรียน เคยดูสารคดีดูใน YouTube อะไรต่างๆนะครับ นะ อันนี้คืองานแกะสลักจากผนังหินนะครับ นะอันนี้เป็นการสร้างพีระมิดขึ้นมานะครับ แล้วก็นำหินมาเรียงกัน แล้วก็มีช่างศิลปะเนี่ยแกะเข้าไปเป็นรูปคน นะครับแกะเอาผนังออกให้ผนังนี่ลึกเข้าไปแล้วก็เป็นรูปร่างออกมานะครับ แต่มาดูทางนี้อันนี้ก็เป็นอียิปต์เหมือนกันในสุสานฟาโรห์นะครับอันนี้จะเป็น แบบการแกะแบบเป็นร่องเลย เป็นร่องลึกเข้าไปให้เหมือน เป็นร่องแล้วก็มีความ ลึกให้เห็นเป็นแสงเงาเป็นรูปร่างขึ้นมานะครับ นะอันนี้ก็ได้อันนี้ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งสลับกันกับการแกะ พื้นหลังออกอันนี้คือไม่ต้องแกะพื้นหลังแกะตัวนี้เลย ตัวชิ้นงานเลยเข้าไปนะครับ มาดูด้านล่างนี่เป็นของ ทางเอเชียนะครับ งานศิลปะขอมหรือเขมรนะครับ นะก็สวยไม่แพ้กันนะครับถือว่า ขอมเนี่ยศิลปะทางขอมเนี่ย ก็ เฟื่องฟูนะครับถือว่าเจริญรุ่งเรืองนะครับในยุคศิลปะ เหมือนกันนะครับนะช่างสมัยนั้นนี่ก็เรื่องของ การประดิษฐ์ ผลงานศิลปะนี่ ก็ไม่แพ้ ยุคไหนเหมือนกันนะครับ นะถ้านักเรียนมีโอกาสได้ไปเที่ยวนครวัดที่เขมรนะครับนครธมที่เขมร นะครับ ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับถ้านักเรียนมีโอกาสได้ไปเที่ยว นักเรียนจะ เห็นถึงความรุ่งเรืองนะครับของยุคนี้นะคนดูเรียน เห็นไหมฮะ ใน ประเทศไทยเราก็มีนะ ชิ้นส่วนต่างๆนะครับอันนี้เป็นหินทรายนะครับทั้ง4ชิ้นนี้เป็นหินทรายหมด นะครับแต่ว่าหินแต่ละพื้นที่ก็จะมีสีแตกต่างกัน บางที่ก็อาจจะขาว แล้วบางที่อาจจะเป็นออกสีทรายเหลืองๆหน่อย ถ้าเป็นทางเอเชียก็เทาๆส่วนชิ้นนี้เป็นของประเทศอินเดียครับเป็นการแกะ เข้าไปนะครับ แกะร่องลึกเหมือนชิ้นด้านบนนี้นะครับ อันนี้เป็นจากอินเดียสมัยพุทธกาลนะครับเรื่องเกี่ยวกับพระศาสนาอันนี้เป็นรอยพระบาท ของพระพุทธเจ้านะครับ นะอันนี้จากประเทศอินเดียสังเกตว่าจะมีออกเป็นสีออกชมพู นะ ต่อไปครับมาดูนูนสูง นะครับนูนสูงเห็นไหมครับในเริ่มตัวอย่างจะเห็นชัดว่านูนสูงเนี่ยมันจะมีบางส่วนอาจเกือบหลุดออกมาเลยนะครับเหมือนจะหลุด ออกมาจากกำแพงแล้ว อันนี้วัดทางเหนือเราครับเป็นการปั้นเข้าไปนะครับอันนี้ไม่ได้เป็นการแกะ นะครับเป็นการปั้น ติดกับผนัง นะครับอาจจะใช้ปูนสมัยยุคนั้นประมาณสัก อาจจะไม่เก่ามากนะครับอันนี้ น่าจะยุค ประมาณสมัยอยุธยา นะครับ ถ้าเทียบกับภาคกลางนะแต่ยุคนะที่เชียงใหม่อาจจะเชียงขอมเชียงแสนอะไรประมาณนี้นะครับ ยุคนั้นก็ทางภาคเหนือนี่ เรื่องศิลปะวัฒนธรรมนี่ เจริญมากนะครับเจริญมากเลย หมายถึงว่าความที่ ช่างศิลปะเนี่ย มีความเก่งนะครับ นะ ลองดูภาพดูนะครับว่า ยุคแต่ละยุคมันมีความแตกต่างอย่างไรมาดูอีกประเทศหนึ่งครับอยู่ที่ปารีสครับ หรือประเทศอะไรครับ ฝรั่งเศสอันนี้คือเป็นประตูชัยนะครับนะอันนี้มาครึ่งประตูนะครับด้านเดียว นะครับอันนี้เป็นรูปประติมากรรม นูนสูง นะอันนี้แบบเป็นสไตล์ฝรั่งนะครับก็จะเป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นรูปคนนะหลายหลายประเทศก็จะคือ จะทำเกี่ยวกับรูปคนสำคัญต่างๆเทวดานางฟ้าอะไรอย่างเงี้ย นี่อันนี้ของจีนครับ อันนี้ของจีนโอ้ของจีนก็จะมีการแกะร่องเข้าไปอย่างลึกนะครับล้วงเข้าไปได้เลยนะแล้วก็มียื่นออกมาด้วยแขนนี่ยื่นออกมาแล้วแต่ตัวก็ยังติดกับผนังนะครับข้อสังเกตนักเรียนลองสังเกตดูว่าอันนูนต่ำนูนสูงเนี่ย มันแตกต่างกันอย่างไรนะครับ ถ้าอันไหนบางชิ้นก็ดูง่ายบางชิ้นก็ดูยากนะครับ มันจะก้ำกึ่งแล้วแต่ว่า ผู้ที่ผลิตศิลปะ เขาตั้งใจไว้ได้ยังไงนะครับอันนี้แบบลอยตัวเห็นไหมครับ ลอยตัวคือไม่ใช่ว่าลอยได้นะครับย้ำนะฮะคือสามารถดูได้รอบด้านนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นมีฐานวางนะครับ ก็คือจะต้องมีที่ตั้ง นะครับตัวมันเองมันจะต้องมีที่ตั้งนะครับด้านล่างเนี่ย ทุกชิ้นเลยนะครับมันจะมีที่ตั้งนะ ไม่สามารถ ลอยได้นะคือมัน ต้องมีด้านฐานเนี่ยต้องตั้งไว้นะมาดูชิ้นแรกเป็นทางเหนือเหมือนกัน นะอันนี้เป็นสิ่งที่ประดับอยู่หน้าวัด นะครับ ชิ้นนี้เป็นจากประเทศจีนครับ สมัยราชวงศ์ ฮ่องเต้ อะไรนะ จำไม่ได้แล้วอาจารย์ <laughs> จำไม่ได้นะครับเดี๋ยว เมื่อวานยังพูดอยู่นะครับอันนี้เดี๋ยวคุณนึกออกแล้วคุณจะบอกนะครับ จินซี อันนี้เป็นรูปปั้น อันนี้น่าจะทำจากกระเบื้องดินเผานะครับปั้นขึ้นมาแล้วนำไปเผา นะครับสมัยยุคจินซีฮ่องเต้นะดูนักเรียนความยิ่งใหญ่การทำงานประติมากรรมของชาวจีนนะครับในยุคจินซี นะครับ เป็นฮ่องเต้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ในยุคนั้นนะครับ มาดูด้านล่างนี่ เป็นศิลปะจากโรมันนะครับ ยุคโรมัน นะส่วนมากก็จะปั้นวีรบุรุษต่างๆเทพเจ้ากรีกนะครับและบุคคล ที่เป็นบุคคลผู้นำ นะครับ แต่สังเกตดูจะอาจจะมีความสวยอ่ะเป็นเขาเรียกว่า ทำให้ดูสวยกว่าตัวจริงนะครับอันนี้นะถ้าจะเป็นสมัยยุคโรมัน นะครับ ตัวจริงอาจจะแก่กว่านี้ถ้าผู้หญิงอาจจะอ่อนเยาว์กว่านี้แต่ช่างก็จะมีการจินตนาการไปด้วยว่าต้องหน้าต้องสวยอะไรประมาณนี้นะ ต่อมาครับ ประติมากรรมแบบ ร่วมสมัยเป็นยังไงครับ นี่ครับประติมากรรมร่วมสมัยก็คือประติมากรรมในยุคปัจจุบันนะครับที่ คนในยุคเราเนี่ย นะ เรียนรู้แล้วก็ได้ข้อมูลต่างๆมาจากในยุคอดีตก็นำวัสดุที่มีในยุคของเรานะ มาทำเช่นอาจารย์ใช้โลหะ แล้วก็มีการเคลือบสีนะครับรูปเห็นเป็นรูปสุนัขตัวนี้ ได้แนวความคิดมาจากเป่าลูกโป่งแล้วก็ดัดไอ้ลูกโป่ง ยาวๆแล้วก็ดัดเป็นรูปหมารูป ตัวดาบบ้างอะไรบ้างนะครับ อันนี้เห็นไหม คือเขาตั้งใจว่าทำให้โลหะมัน มีความรู้สึกว่า โปร่งเบานะครับอันนี้นะเป็นไอเดียนะอันนี้เล่าถึงไอเดียด้วยนะครับด้านล่างเห็นไหมก็จะเป็นอันนี้ตั้งอยู่กลางทะเลทรายเป็นงานศิลปะ กลางแจ้งกลางทะเลทรายนะครับ ก็จะมีน่าจะทำจากแผ่นสังกะสีหรือว่าแผ่นโลหะเหล็กอะไรประมาณนี้นะครับ ในยุคของเราก็จะนิยมมากเลย การใช้เหล็กมาทำงานประติมากรรม แล้วก็ขัดเงาอะไรอย่างเงี้ยยุคของเราปัจจุบันนี้จะนิยมประมาณนี้ แต่มาดูอีกประเภทหนึ่งครับ ใช้ของที่มีทั่วไปในบ้าน ของที่หรือของใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ มีเยอะเลยนะครับ อันนี้ตัวอย่างหนึ่งก็คือเป็น โทรศัพท์ แล้วก็สายของมันที่ขดๆด้านนี้เห็นไหมครับ นะเป็นโทรศัพท์ยุคโบราณเนี่ยเป็นการใช้ มีไอเดียนะครับ ในการที่มองเห็นสิ่งหนึ่งแล้วเกิดอีกสิ่งหนึ่งนี่อันนี้คือข้อดี นะครับ ในการที่เรียนศิลปะมันจะต้องมี ความคิดอะไรแบบจินตนาการแบบนี้นะครับ อันนี้ให้ดูวัสดุก่อนนะครับ ส่วนอีกอันนึงคือ ทำจากต้นไม้เลย ใช้ต้นไม้ปลูกเข้าไปนะครับ อันนี้อาจจะก่อดินขึ้นมาก่อนให้เป็นรูปทรงของผู้หญิง แล้วก็รูปทรงสัตว์ ใช้เหล็กใช้อะไรช่วยผสมเข้าไป แล้วสุดท้ายก็คือใช้ต้นไม้ปลูกทับจนกว่า จะ เกิดความสวยงาม ตัดแต่ง นะ ตัดแต่ง แล้วก็จัดวาง สีต่างๆของต้นไม้เข้าไปนะครับนี่อันนี้ก็มีหญ้าแล้วก็มีดอกไม้แซมนะ ตรงมือน่าจะเป็นดอกไม้อะไรเล็กๆนะครับ นี่นะครับ เป็นไอเดียของศิลปะร่วมสมัยหรือศิลปะ ในยุคปัจจุบันนะครับ ความว่าร่วมสมัยก็คือ รวมทั้งหมดในยุคเราเลยนะ รวม ไม่ว่าจะตั้งแต่สมัยคุณพ่อคุณแม่ เรารวมมาถึงปัจจุบันนี้นะครับนะคำว่าศิลปะร่วมสมัยก็คือรวมของทั้งหมดนะครับ จะเก่าเอาวัสดุเก่าๆวันนี้มาทำก็ได้นะครับ นี่ครับมาดูวัสดุที่นำมาสร้างสรรค์งานประติมากรรมหรืองานปั้นนะครับ ชิ้นแรกนี่เป็นดินเหนียว เห็นไหมขึ้นแบบด้วยดินเหนียวก่อน ค่อยๆปั้นเข้าไป ใช้ดินเหนียวนะครับ อันนี้แล้วก็ ทำให้เรียบปั้นเสร็จแล้วก็ทำให้เรียบผิวเรียบค่อนข้างยากนะครับ ในการปั้นดินเหนียวแล้วก็ ทำให้ผิวมันเรียบตรงไหนอยากให้เรียบ ต้องใช้ความ อดทนพอสมควรนะครับ แล้วก็การฝึกฝน ค่อนข้าง นานนะครับ กว่าจะได้ระดับนี้นะครับ อันนี้ระดับอาจารย์นะ ใช้ดินเหนียวนะฮะที่ฮิตที่สุดก็คือจะน่าจะเป็นดินเหนียว แต่อีกอันนึงก็คือเป็นดินน้ำมันครับ แต่ชิ้นนี้เป็นดินน้ำมันที่ใช้สำหรับ งานศิลปะนะครับ ก็จะคือเนื้อค่อนข้างจะแข็ง ขึ้นกว่า ดินน้ำมันที่เราปั้นตอนเด็กๆดินน้ำมันที่เราปั้นตอนเด็กๆเนี่ย คือสำหรับ ใช้ สำหรับเด็กเล่นนะครับแต่ถ้าเป็น งาน ที่ใช้กับงานศิลปะแล้วจะเนื้อจะค่อนข้างแข็งนิดนึง นะครับ จะทนกว่า ทนแดด ทนร้อนกว่านะครับ แต่ถ้าเป็นของเด็กเนี่ยคือโดนแดดโดนความร้อนเนี่ยก็คือจะละลาย แบบเสียรูปทรงง่ายแต่ตัวนี้จะทนกว่านะครับคือตากแดดได้ นะครับแต่ไม่ทนไฟตัวนี้นะคือเขาไว้สำหรับการ ทำหล่อทำแม่พิมพ์นะครับ นะปั้นเสร็จแล้วคือยังไม่จบกระบวนการนะครับ นะต้องมีการทำ แม่พิมพ์แล้วก็นำไปหล่อ นะครับ หล่อขึ้นมานะครับเดี๋ยวเราจะอาจจะได้เรียนใน วิดีโอหน้านะครับ มาดูอีกชิ้นหนึ่งการ วัสดุอีกชิ้นหนึ่งก็ที่ ฮิตเหมือนกันก็คือมีหินนะครับแกะสลักหินแล้วก็มีอีกอันหนึ่งก็คือไม้คลาสสิกสุดนะ ในยุคสมัยก่อนเนี่ย คือจะมี2อย่างนี้แหละที่ จะนำมาทำงานประติมากรรมก็คือมีหินกับไม้ นะถ้านักเรียนดู ในสมัยอยุธยานักเรียนจะเห็นว่ามีการใช้หินมาทำเป็นพระ ใช้ไม้มาประดิษฐ์ผสมเข้าไป นะครับ คือมันหาง่ายในธรรมชาติในยุคนั้นนะครับ อันนี้เป็นการแกะ อันนี้หินทรายนะครับ อันขาวๆนี่คือหินจาก ประเทศอิตาลีนะครับเป็นหินอ่อนอิตาลีนะครับ อันนี้องค์นี้น่ารู้ว่า จะ รูปปั้นนี้น่าจะประมาณ ระดับ100 ล้านนะครับ องค์นี้นะครับ รวมทั้งหินและรวมทั้งการ ค่าสร้างสรรค์ แกะ งานหินนี้ด้วยนะครับ นะอันนี้ค่อนข้างยากอันล่างก็จะเป็นการแกะไม้แบบนูนสูงอันนี้นูนสูง นะครับ และอันนี้ลอยตัวนะครับเป็นรูปเงาะป่า นะ ลอยตัวเป็นไม้นะครับชิ้นนี้ สวยงาม และมาดูครับวัสดุ ร่วมสมัย นะครับ วัสดุทั่วไปนะครับนี่ฮะ ศิลปะ ร่วมสมัยก็คือเนี่ยการนำของทั่วไปเนี่ย มาใช้อันนี้มี อะไรเอ่ยกระป๋องนะกระป๋องเหล็กหรือจะเป็นเศษเหล็กเศษอะไรก็ได้นำมาสร้างสรรค์เป็นงานประติมากรรมได้อันนี้เป็นอะไรครับ เป็นจาน นะ จานก็เอามาใช้อันนี้คือ โคมไฟนะครับน่าจะมาจาก ดีไซเนอร์ท่านหนึ่งนะของฝรั่งคือเขาทำจานแตกแล้วก็ อาจจะเห็นว่ามันมีความ แบบ น่าสนใจในช่วงที่มันกระเด็นการแตกอะไรพวกนี้เขาเห็นตรงจุดนั้น เขาก็เลยนำมาสร้างขึ้นเห็นไหม สร้างขึ้นใหม่ นะศิลปะต้องนำของที่มีอยู่แล้วนำมาสร้างใหม่ นะครับ มาสร้างสรรค์ใหม่เนี่ยเห็นไหมมีเหล็กลวดอันนี้เป็นลวดนะ คือจากลวดธรรมดาทั่วไปที่เราวาง ทิ้งไว้ คือศิลปะต้องเนี่ยมาจากการสร้างสรรค์ ให้เกิดขึ้นใหม่นะครับ ถึงจะเรียกว่างานศิลปะ นะ มาดูหัวข้อสุดท้ายครับวันนี้ การนำ งานประติมากรรมไปใช้ในชีวิตประจำวัน นะหลักๆเลยก็คือเป็นของใช้ นะครับของใช้ ในบ้านเราเนี่ย นะ อาจจะเป็นได้ ส่วนใหญ่ก็จะที่เห็นก็จะเป็น แจกัน นะแจกัน แล้วก็แก้วน้ำอะไรต่างๆนะ ที่มันเป็นรูปทรงขึ้นมาได้นะครับ ก็มีเยอะนะครับ แต่ประเทศไทยเราอาจจะไม่ค่อยเห็นนะครับเพราะว่าบ้านเราก็ คือใช้แค่เท่าที่ ใช้เท่าที่ ใช้เท่าที่เราอยากจะ จำเป็นจริงๆนะครับแต่ว่าบ้านอย่างต่างประเทศเนี่ยคือเขานอกจากใช้ที่จำเป็นแล้วก็ยัง มีดีไซน์ มีคุณค่าทางจิตใจด้วยนะของใช้ของเขาเนี่ยยกตัวอย่างเนี่ยอย่าง อาจจะไม่ใช่งานประติมากรรมนะอย่างยกตัวอย่างโทรศัพท์อย่างเงี้ย ฝรั่งเนี่ย เขาให้คุณค่าทางเรื่องงานศิลปะเข้าไปด้วยอย่างโทรศัพท์อย่าง iPhone เห็นไหม เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเหมือนกันแต่ รูปลักษณ์ต่างกันเล็กน้อยเนี่ย นะคนก็ คือให้คุณค่ามันมากกว่านะด้วยดีไซน์ด้วย ความทันสมัยของมันนะครับ ทำไมซัมซุงก็เหมือนกันน่ะ สีขาวก็ทำได้เหมือนกันแต่ ดีไซน์ไม่เหมือนกันเห็นไหมอันนี้ครูจะพยายาม อธิบายให้เห็นว่าคุณค่ามันมีตรงนี้ที่แต่ละคนพยายาม มองหาแล้วก็เลือกใช้นะครับ ในแก้วใบเดียวกันเนี่ย บางคน ใช้แก้วอะไรก็ได้แก้วกระดาษแก้วอะไรก็ได้ไม่ได้คิดอะไรแต่บางคนเอ๊ะฉันชอบแก้วสีนี้ต้องเป็นทรงยาวๆหน่อยนะ แล้วก็มีที่จับอย่างงู้นอย่างนี้นะ นี่คือคุณค่าที่มันมาจากงานศิลปะหรืองานออกแบบนะครับ นี่ชิ้นกลางก็จะเป็นเหมือนเป็นที่นั่งได้ แล้วก็อาจจะเป็นเครื่องประดับ ภายในบ้านได้ด้วย นะครับ นะอันสุดท้ายก็คือเป็นงานสะสมเลย นะครับเป็นของสะสม นะของที่มีมูลค่า นะครับอย่างยกตัวอย่าง อย่างบางคนเนี่ยที่เขามีเงินพอจะซื้อเก็บ นะครับ นะเขามองเห็นคุณค่าของเรื่อง ศิลปะแล้วก็มีความชอบศิลปะเนี่ยเขาก็จะเก็บแล้วก็สะสม นะครับ เพื่ออย่าง10ปีอย่างวันนี้ซื้อมา 100,000 10 ปีข้างหน้ากลายเป็น1 ล้าน นะครับงานศิลปะคือก็มีจุด ที่แบบเป็นของสะสมด้วยนะครับ แล้วก็วันนี้ก็ครูก็ พอ จะอธิบายถึงงานประติมากรรมในประมาณหนึ่งนะครับเบื้องต้น ก็ยังไงก็ถ้านักเรียนไม่เข้าใจยังไงก็ สอบถาม ครูมาได้นะครับ วันนี้ก็ เอาจบไว้เป็นแค่นี้นะครับก็สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับ